ไทยตูนอยากเล่า เรื่องอาคมในเหวลึก โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา ชายชราวัย 60 ปีผู้นี้มีนามว่ากล้า มีอาชีพเป็นพรานไพรล่าสัตว์ แต่ปัจจุบันมีอายุมากแล้ว จึงอยู่แต่บ้านมิได้ล่าสัตว์อีก แต่เป็นเพราะพรานกล้าเป็นคนมีอัธยาศัยใจคอดีเป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านทุกคน ส่วนบรรดาหนุ่มๆก็ชอบมาเยี่ยมเยียนเพื่อฟังพรานกล้าพูดคุยเรื่องการเข้าป่าล่าสัตว์และคาถาอาคม เนื่องจากพรานกล้าเคยบุกป่าทั้งในเขตไทยและพม่า ได้เผชิญกับสิ่งลี้ลับต่างๆ จึงมีเรื่องเล่ามากมาย น่าตื่นเต้น ในจำนวนชาวบ้านที่ชอบมาฟังเรื่องราวจากพรานกล้า ก็มีเจ้าโชคกับเจ้าการ ซึ่งเป็นเพื่อนรักเพื่อนใคร่กัน ลุงเคยเข้าไปในป่าลึกทางทิศตะวันออก และเคยได้พบกับพระฤาษีมุนี ซึ่งมีวิทยาคมแก่กล้ามาก สามารถเสกใบไม้ใบหญ้าให้เป็นตัวต่อตัวแตนได้ ยิ่งกว่านั้นยังอยู่ยงคงกระพันชาตรี ใครเข็นฆ่าก็ไม่ตาย แต่เสียดายที่ลุงไม่มีวาสนาได้ร่ำเรียนเป็นศิษย์ของท่าน ข้าอยากพบท่านจัง ดังนั้นสองหนุ่มผู้แสวงหาวิชาความรู้ใส่ตัว จึงชวนกันเดินทางบุกป่าฝ่าอันตรายมาเป็นเวลาหลายเดือน จนกระทั่งมาถึงปากถ้ำของยอดเขาอันสูงตระหง่านแห่งหนึ่ง ถึงละ คงจะเป็นถ้ำนี้แหละ จากนั้นคนทั้งสองจึงพากันเดินเข้าไปในถ้ำอย่างระมัดระวัง เพราะมีหินงอกหินย้อยอยู่เต็มไปหมด โชคกับการเดินเข้ามาในถ้ำจนถึงบริเวณลานกว้าง ซึ่งมีเหวลึกอยู่เบื้องหน้า แปลกแฮะ ถ้ำนี้มีทางเข้าไม่มีทางออก แต่มีเหว โชคก้มหน้าลงดูที่เหวลึก เอ๊ะ หรือจะต้องลงไปทางเหวลึกเนี่ย การไม่คิดเช่นเดียวกับโชค แต่เขากลับพูดคล้อยตามว่า อาจจะเป็นไปได้ แกรออยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะไปหาเถาวัลย์จะได้ไต่ลงไป ว่าแล้วการก็ออกจากถ้ำมาหาเถาวัลย์ นี่ ถ้าเรากำจัดมันได้ เราก็จะไปหาพระมุนีเพียงคนเดียว เมื่อเราหาพระมุนีพบ ท่านก็จะสั่งสอนวิชาแก่เราเพียงคนเดียว หากเรียนสำเร็จแล้ว เราก็จะเป็นหนึ่งไม่มีคู่แข่ง <laughs> เมื่อได้เถาวัลย์ตามที่ต้องการแล้ว การจึงนำไปให้โชค เขาจัดการใช้ปลายเถาวัลย์ด้านหนึ่งผูกเข้ากับโขดหิน ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งเอาหย่อนลงไปในเหว แล้วโชคก็ไต่เถาวัลย์ลงไปในเหวลึก โดยหารู้ไม่ว่าเพื่อนรักกำลังคิดไม่ซื่อ เมื่อโชคไต่ลงไปได้สักหน่อย การก็ตัดเถาวัลย์เสีย อโหสิเว้ย เมื่อจัดการกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว การก็ค้นหาพระฤาษีมุนีทั่วทั้งเขาและในถ้ำแต่ไม่พบ เฮ้ย เราค้นหาจนทั่วแล้ว ทำไมไม่พบแม้แต่เงานะ การหมดปัญญาที่จะค้นหาอีกต่อไป จึงตัดสินใจเดินทางออกจากป่า หรือว่าพรานกล้าโกหกเราเรื่องฤาษีพระมุนี การต้องเดินทางผ่านป่าที่มีสัตว์ร้ายมาได้ด้วยความยากลำบาก ความจริงเราไม่ควรฆ่าเจ้าโชคมันเลย เมื่อมาถึงชายป่าซึ่งมีกระท่อมของชายชราอาชีพตัดฟืน การจึงขออาศัยอยู่ด้วย เราไม่มีจุดหมายจะไปไหน ส่วนโชคเขาไม่ได้ตายอย่างที่การคิด พอเถาวัลย์ขาดก็ตกลงมาสลบสลายอยู่ที่พื้นเหวเบื้องล่าง ภายใต้เหวลึกนั่นเองมีถ้ำอยู่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วเป็นที่พำนักของฤาษีมุนีนั่นเอง น่าเวทนาเจ้าหนุ่มผู้นี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนทรยศเอา เอาเถอะ ข้าจะรับเจ้าไว้เป็นศิษย์และจะถ่ายทอดวิชาทุกอย่างเพื่อสืบทอดวิชา เมื่อโชคฟื้นขึ้นและได้รับการเป็นศิษย์ของพระฤาษีมุนีก็ดีใจมาก พระฤาษีก็เมตตาสั่งสอนวิชาอาคมจนมีความรู้แตกฉาน กาลเวลาผ่านไปจนกระทั่งโชคร่ำเรียนวิชาจนจบ พระฤาษีได้มอบกริชเล่มหนึ่งให้ กริชเล่มนี้เป็นของวิเศษ ฝังไว้ด้วยพระเวทวิทยาคมมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์เหนืออาวุธใดๆทั้งมวล ส่วนคาถาที่จะใช้กำกับกริชเล่มนี้ ให้บันดาลอิทธิฤทธิ์เป็นอะไรได้ทุกอย่าง ข้าก็ได้ให้เจ้าหมดแล้ว ที่สำคัญกริชเล่มนี้ควรจะอยู่ติดตัวเจ้า คาถากำกับกริชจึงจะสำเร็จผล ข้อสำคัญก็คือ อย่าให้กริชเล่มนี้อยู่ห่างตัวเจ้าเป็นอันขาด หากต้องอยู่ในมือของฝ่ายอธรรมแล้ว ผู้เป็นเจ้าของจะเก่งกาจในการสู้รบ จะไม่มีอาวุธใดๆมาปราบกริชเล่มนี้ได้เลย ขอให้เจ้าจงจำคำของข้าไว้ จงเดินทางไปที่ทิศตะวันออก ความเจริญรุ่งเรืองจะเป็นของเจ้า หลังจากโชครับกริชและพรจากพระฤาษีมุนีแล้ว พระฤาษีก็บันดาลให้เกิดเป็นลมหมุน พัดพาโชคขึ้นสู่เบื้องบนปากเหว ในที่สุดร่างของโชคก็ขึ้นสู่บนพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงเดินออกมาจากถ้ำและมุ่งหน้าเดินทางไปตามคำแนะนำของพระฤาษี เดินทะลุตัดออกสู่ชายป่าซึ่งเป็นทางเดียวกันกับที่การเดินออกมาแต่แรก จึงทำให้โชคพบกระท่อมชายชรา และพบกับการผู้เป็นเพื่อนโดยบังเอิญที่สุด เฮ้ย การนั่นแกเหรอ โอ้โชค นั่นแกไม่ตายเหรอ โชคจึงเล่าว่า อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ข้าโชคดี เพราะข้างล่างซึ่งเป็นเหว เป็นที่อยู่ของพระฤาษีมุนี ท่านช่วยข้าไว้ แล้วยังถ่ายทอดวิชาให้อีก โชคนั้นไม่รู้ความจริงมาก่อนว่าเพื่อนเป็นคนทรยศ เขาจึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้การฟัง โดยเฉพาะเรื่องกริชวิเศษ กริชวิเศษดูท่าจะมีอำนาจมากทีเดียว ข้าโชคไม่ดีเลย ตอนที่เถาวัลย์ขาด ข้าคิดว่าแกตายไปซะแล้วอ่ะ จึงมาอาศัยลุงแกอยู่ จากนั้นการก็ได้พาโชคไปพบกับชายเจ้าของกระท่อม ขอให้โชคอาศัยอยู่ด้วย แกพักให้หายเหนื่อยก่อนเถอะ คืนนั้นโชคได้พักอยู่ที่กระท่อมของชายหาฟืน ความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางทำให้เขานอนหลับอย่างสนิท ครั้นพอรุ่งเช้า เมื่อลืมตาตื่นขึ้น โชคถึงกับสะดุ้งตกใจที่สุด ฮะ กริชเราหายไป แล้วจะการล่ะ พอคิดได้ดังนั้น โชคจึงออกมาที่หน้ากระท่อมส่งเสียงเรียกเพื่อน การ เอ็งอยู่ที่ไหนอ่ะ การ ลุงเห็นเพื่อนของข้าไหม เขาไปจากที่นี่แล้วละ ออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดนะ นอกจากนั้นเขายังเอากริชไปด้วย โดยบอกว่าพ่อหนุ่มนำกริชที่หายไปกลับมาคืนเขาแล้ว อะไรกันเนี่ย กริชเล่มนั้นเป็นของข้า พระฤาษีมอบให้แก่ข้า ใครจะเอาไปใช้ไม่ได้ ลุงเห็นไอ้เพื่อนทรยศมันไปทางไหน ข้าเห็นมันเดินไปทางทิศเหนือ ขอบใจลุงมาก ข้าลาไปก่อนนะ โชครีบมุ่งหน้าไปตามทิศทางที่ชายชราบอกทางทันที ไกลออกไปจากเส้นทางสายนั้นเป็นที่ตั้งของนครเกตโกมล มีท้าวโกมลเป็นพระราชาปกครอง แต่ทว่าบัดนี้ บ้านเมืองอยู่ในภาวะคับขันมีโจรผู้ร้ายปล้นฆ่าชุกชุม ครั้นพอพระราชาส่งทหารไปปราบปรามแต่บรรดาทหารกลับพ่ายแพ้พวกโจร ท้าวโกมลจึงมีประกาศไปทั่วเมืองหาคนดีมีฝีมือมาปราบโจรโดยมีพระราชธิดาเป็นรางวัล แท้จริงแล้วจอมโจรที่มีฝีมือร้ายกาจผู้นี้ก็คือเจ้าการนั่นเอง มันมีสมุนอยู่มากมาย <laughs> มีประกาศหาคนมาปราบข้าหรือคงยาก ตราบใดที่ข้ามีกริชวิเศษเล่มนี้อยู่ในมือ แต่ว่าก็เป็นการดีที่พระราชาประกาศให้ข้ารู้ว่าพระองค์มีพระธิดาสาวสวย <laughs> ทันใดนั้นโชคก็ปรากฏตัวขึ้น ไอ้การ หากเองคิดจะบุกเข้าแย่งชิงพระราชธิดาเองจะต้องพบกับความวิบัติชิบหาย ไอ้โชค ข้าเองไอ้การ ข้าจะนำความพินาศย่อยยับมาสู่เองไอ้เพื่อนทรยศ คนอย่างเองไม่ผิดกับอสรพิษ เจ้าการไม่รอช้ามารีบกระชากกริชออกมาหมายจะแทงโชค เมื่อเองรู้ความจริงแล้วก็อย่าอยู่เลยวะ โชคก็เข้าต่อสู้ด้วยใจทรหดแต่กลับถูกสมุนของมันคนหนึ่ง โอ้ย ใช้ไม้ตีเข้าที่ศีรษะเต็มแรง พอโชครู้สึกตัวขยับจะลุกขึ้น การก็ปราดเข้าถึงตัวใช้กริชจี้บังคับไว้ <laughs> ไอ้โชคเวลาตายของเองมาถึงแล้ว โชคไม่รอช้าเขารีบร่ายมนต์ลงบนกริชทันที เพียง ทันใดนั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น กริชวิเศษในมือของการกลับเปลี่ยนไป เฮ้ยงูพิษ ด้วยความตกใจทำให้เจ้าการโยนกริชลงโชคจึงมีโอกาสครอบครองกริชวิเศษอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คราวนี้เองต้องได้รับบทเรียนแน่ ว่าแล้วโชคก็ตะลุยกับพวกโจรล้มตายไปหลายคนที่เหลือก็พากันหนีไปส่วนเจ้าการก็พบกับจุดจบในเวลาต่อมา เมื่อจัดการกับโจรร้ายเรียบร้อยแล้วโชคได้เข้าเฝ้าพระราชาพระองค์ได้พระราชทานรางวัลพร้อมทั้งเจ้าหญิงให้แต่งงานกับชายหนุ่มทั้งสองได้ครองรักร่วมกันอย่างมีความสุข เรื่องมนต์สวาทโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา หล่อนนอนนิ่งอยู่ในอ้อมกอดของชายคนรักปล่อยให้เขาเค้าคลึงตามความปรารถนา ฝนเริ่มลงเม็ดเบาๆฟ้าคำรามหนักขึ้น สายฝนและสายลมทวีความรุนแรงขึ้นทุกที แต่กระถินหาได้สนใจไม่เพราะในขณะนี้ในหัวใจของหล่อนมีแต่เปรมคนเดียวเท่านั้น ฝนโหมกระหน่ำอยู่พักหนึ่งก็หยุดลงแต่หยาดฝนจากชายคายังอ้อยอิงหยดอยู่เป็นระยะระยะ กระถินนอนอยู่บนแคร่หน้าตาเอิบอิ่ม หล่อนมองดูเปรมด้วยสายตาแสนรักกระถินจ๊ะ อะไรจ๊ะพี่ เขาไม่สงสัยบ้างเหรอว่ากระถินหายไปไหนค่ำๆอย่างเนี้ย ช่างเขาอะไรฉันไม่กลัวหรอกเขาจะรู้หรือไม่ก็ไม่แปลกอะไรฉันเคยบอกพี่แล้วว่าฉันเกลียดเกลียดเขา ตั้งแต่เขาเจ็บมาเนี่ยเขาเอาแต่ไอและก็มองหน้าฉันตลอดเวลาทำไมไม่ตายสักทีก็ไม่รู้ คนเราเมื่อถึงที่มันก็ตายเองนั่นแหละ ว่าแต่กระถินเถอะถ้าเขาตายไปกระถินจะทำยังไงต่อไปล่ะ ฉันก็มาอยู่กับพี่นะสิหรือพี่จะมาอยู่กับฉันก็ได้นาของเรามีออกเยอะแยะ พี่มาอยู่กับกระถินดีกว่า กระถินผวาขึ้นจูบชายหนุ่มด้วยความดีใจ และเมื่อไหร่เราจะได้พบกันอีกละจ๊ะ กระถินถ้าอยากพบพี่ก็ให้มาที่กระท่อมร้างนี่และจุดไฟขึ้น ถ้าพี่เห็นแสงไฟเมื่อไหร่พี่จะมาหากระถินทันที นี่ก็ดึกมากแล้วกระถินรีบกลับบ้านก่อนเถอะ เปรมประคองกระถินมาที่ประตูกระท่อมกระถินยืนอ้อยอิงอยู่นานไม่อยากจากเขาไป รีบกลับไปก่อนเชื่อพี่เถอะ หล่อนรู้สึกเปล่าเปลี่ยวหงอยเหงาขึ้นมาทันทีหันกลับไปมองชู้รักด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ ก่อนจะผละออกเดินไปตามคันนามุ่งสู่ทิวไผ่ข้างหน้า ความสุขอันหวานฉ่ำเพียงสักครู่ค่อยๆห่างหายไปทุกทีเมื่อก้าวเข้าเขตบ้าน เสียงไอโขกๆของคำแสนแว่วมาเข้าหูหล่อนเม้มริมฝีปากแน่น เมื่อไหร่จะตายสักทีก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้อยู่ไปก็รกโลกเปล่าๆ หล่อนแงะประตูและค่อยๆย่องเข้าบ้านก่อนจะจุดตะเกียงน้ำมันขึ้น เบื่อ คำแสนซึ่งยังนอนลืมตาอยู่บนแคร่เขาเหลียวหน้ามามองเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของเมียรัก สายตาจับจ้องอยู่บนใบหน้าของหล่อนอย่างสุดแสนรักและทนุถนอม กระถินไปไหนมาจ๊ะ ไปซ่อมเล้าไก่มาไม้ขัดแตะผุไปหลายอันงูมันจะเข้าไปกินไก่หมด กระถินตอบห้วนๆน้ำเสียงของหล่อนบ่งบอกความไม่พอใจอย่างชัดเจน พี่เสียใจถ้าพี่ไม่ล้มเจ็บกระถินคงไม่ลำบาก คำแสนพูดไปด้วยไอไปด้วยกระถินเบือนหน้าไปทางหนึ่งด้วยความรำคาญ <coughs> มันเป็นการทรมานใจอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่กับคนเจ็บ ที่ต้องนอนอยู่กับที่นานนับปีปราศจากสมรรถภาพทุกอย่างได้แต่กินนอนและไอเท่านั้น <coughs> ยาหม้อเก่าหมดแล้วกระถินต้มหม้อใหม่หรือยัง กำลังเคี่ยวอยู่บนเตาเดี๋ยวจะไปยกมาให้ เสียงของหล่อนห้วนอีกตามเคย หลังจากเอายาหม้อใหม่ให้สามีกินแล้วกระถินจึงเลี่ยงไปอาบน้ำเข้านอนในห้องถัดไป แต่ก็หาได้หลับทันทีไม่จิตใจหัวระลึกถึงเปรมชู้รักที่เพิ่งจากกันมา นึกถึงความแข็งแรงและผึ่งผายของเขา หล่อนยังสาวและแข็งแรง ชีวิตยังต้องการความสุข ความสำราญ เท่าที่ชีวิตจะพึงรับได้ ไม่ใช่มาหมกอยู่กับคนที่ไร้สมรรถภาพ และเป็นโรคเรื้อรังอย่างเช่นคำแสน ทำไมไม่ตายเสียทีก็ไม่รู้ อยู่ไปก็เป็นมารผลาญความสุขของเราเปล่าๆ คืนนั้นเป็นคืนข้างแรม กระถินนั่งพับเพียบอยู่ข้างชายชราผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังยกมือขึ้นพนม หันหน้าไปทางแท่นบูชา ซึ่งมีกะโหลกศีรษะมนุษย์วางอยู่ ตาเข้ม เป็นชาวเขมรอพยพ เข้ามาอยู่ในตำบลนั้นมานานหลายปีแล้ว แกเป็นอาจารย์ทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับเวทมนต์คาถา มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย แกปลูกกระท่อมอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังป่าช้า เช่นผู้รักสันโดษโดยทั่วไป ชายชรานั่งบ่นอะไรพึมพำที่หน้าแท่นบูชาสักพักใหญ่ๆ ก็เงยหน้าขึ้น มีเรื่องอะไรด้วยหนู ฉันอยากมาขอให้อาจารย์ช่วยเหลือสักหน่อยเท่านั้นเองจ้ะ จะทำอะไร ทำเสน่ห์ให้ผัวหลงอย่างนั้นเหรอ เปล่าหรอกจ้ะ คืออย่างนี้ ตอนนี้ฉันมีผัวแล้ว แต่มีผู้ชายคนหนึ่งมาตามเกี้ยวตามจีบฉัน ไม่เว้นแต่ละวัน ฉันจึงอยากให้อาจารย์ทำอะไรสักอย่าง ให้ผู้ชายคนนั้นห่างไปจากชีวิตของฉัน หรือทำให้ตายไปเลยก็ยิ่งดี แล้วผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรล่ะ ชื่อคำแสนจ้ะ เรื่องนี้อาจารย์พอจะมีทางช่วยเหลือหนูได้ไหมจ๊ะ โอ้ได้สิของกล้วยๆอย่างเนี้ย ว่าแต่เรื่องที่หนูเล่าเป็นความจริงแน่นะ จริงสิจ๊ะ หนูจะมาหลอกทำไม กระถินจำต้องโกหกชายชรา เพราะไม่ต้องการให้ชายชรารู้ว่าตัวเองกำลังคิดฆ่าผัว เอาละเมื่อหนูยืนยันเช่นนั้น ฉันก็จะช่วยเหลือสักครั้งหนึ่ง ชายชราพูดแล้วก็หยิบตุ๊กตาขี้ผึ้งมา3ตัว เป็นรูปผู้หญิงตัวหนึ่งผู้ชาย2ตัว แกใช้ด้ายสิญจน์มัดตุ๊กตาผู้ชายตัวหนึ่งกับผู้หญิงตัวหนึ่ง ในลักษณะหันหน้าเข้าหากัน และก็สลักชื่อกระถินไว้ที่ตุ๊กตารูปผู้หญิง แล้วผัวหนูล่ะชื่ออะไร ชื่อคำแสน เอ้ย ไม่ใช่ชื่อเปรมจ้ะ ชายชราสลักชื่อเปรมลงบนตุ๊กตาขี้ผึ้งรูปผู้ชาย และก็ยกขึ้นบริกรรมคาถา ก่อนจะยื่นส่งให้กระถิน หุ่นขี้ผึ้ง2ตัวนี้เป็นตัวแทนของหนูกับผัวของหนู ให้เก็บเอาไว้บนหัวนอน จะทำให้ผัวของหนูลุ่มหลงในตัวหนู ส่วนหุ่นขี้ผึ้งอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าคำแสน ที่ตามมาเกี่ยวหนู ถ้านำไปฝังดินไว้เขาจะป่วยตายภายใน3เดือน แต่ถ้าอยากให้เขาตายไวๆก็ให้นำหุ่นขี้ผึ้งตัวนี้ไปเผาไฟ ถ้าหุ่นขี้ผึ้งตัวนี้ละลายเมื่อไหร่เขาก็จะตายทันที ขอบคุณอาจารย์มากจ้ะ กระถินกำตุ๊กตาไว้แน่นและออกเดินจากกระท่อมหลังป่าช้า ความหวาดกลัวหาได้เกิดขึ้นในหัวใจของหญิงสาวเลย ขณะที่เดินผ่านโรงทึมที่ไว้โลงศพ ด้วยฝีเท้าเบาที่สุด กระถินย่องเข้าบ้านอย่างเงียบกริบ คำแสนนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่บนที่นอน มีแต่สายตาเท่านั้นที่เหลือบมองดูกระถินแทบทุกอริยบถ หล่อนเม้มริมฝีปากด้วยความเกลียดชัง ช่วงหนึ่งหล่อนเผลอบีบตุ๊กตาขี้ผึ้งที่เป็นตัวแทนของคำแสนเต็มแรง โอ๊ย ครั้งแรกกระถินรู้สึกตกใจเป็นอันมาก แต่พอนึกขึ้นได้ หล่อนก็รีบเลี่ยงหลบเข้าไปในห้องนอนของหล่อนทันที ดีละพรุ่งนี้เราจะนำขี้ผึ้งตัวเนี้ย ไปเผาไฟซะ ทีเนี้ยจะไม่มีใครเป็นมารความสุขของเราอีกต่อไป คิดแล้วกระถินก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข หล่อนหยิบตุ๊กตาขี้ผึ้งที่เป็นตัวแทนของหล่อนกับเปรมชู้รักขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง ก่อนจะซุกไว้ใต้หมอนตามคำแนะนำของอาจารย์เข้ม คืนวันต่อมากระถินแอบมาพบเปรมที่กระท่อมร้างกลางทุ่ง พร้อมกับเล่าเรื่องที่หล่อนไปหาอาจารย์เข้มให้ชู้รักฟังจนหมดสิ้น หลังจากที่พร่ำพล่อรักกันอย่างมีความสุขจนเต็มคราบแล้ว กระถินกับชายชู้ก็ออกมานอกกระท่อมและช่วยกันเก็บเศษกิ่งไม้แห้งก่อกองไฟขึ้นพอกองไฟลุกโชนดีแล้วกระถินก็หยิบตุ๊กตาขี้ผึ้งตัวแทนของคำแสนออกมา อยู่ไปก็เป็นมารความสุขของฉันเปล่าๆ ไปสู่ที่ชอบเถอะนะอย่ามาจองเวรกับฉันเลย พูดจบกระถินก็โยนตุ๊กตาขี้ผึ้งตัวนั้นเข้าไปในกองไฟ ขณะเดียวกันที่บ้านของคำแสน เขารู้สึกร้อนรุ่มไปทั่วร่างราวกับมีกองไฟสักร้อยกองมาสุมอยู่รอบกาย เขาดิ้นทุรนทุรายตะเกียกตะกายด้วยความเจ็บปวดทรมาน ความร้อนทวีความรุนแรงขึ้นทุกทีจนแทบจะเผาผลาญร่างของเขาให้มอดไหม้เป็นจุนคำแสนดิ้นทุรนทุรายมือไม้ไขว่คว้าสเปะสปะจนไปปัดเอาตะเกียงที่จุดไว้บนหัวนอนล้มลงน้ำมันไหลเรี่ยราดไฟจึงลุกไหม้ลามเลียอย่างรวดเร็ว กระถินและเปรมซึ่งมองจากกระท่อมร้างกลางทุ่งเห็นไฟลุกท่วมบ้านก็ยิ้มอย่างสะใจ ดีแล้วไม่ต้องเสียเวลาเผาศพ หมดมารความสุขเสียทีแต่ทำไม มันถึงร้อนอย่างนี้เนี่ย ตายละ ฉันลืมตุ๊กตาขี้ผึ้งตัวแทนของเราทั้งสองไว้ในกระท่อมนั้นน่ะ โอ้ย กว่าจะนึกขึ้นมาได้ทุกอย่างก็สายเกินไปซะแล้วไฟได้ลุกไหม้กระท่อมอย่างรวดเร็วจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน รุ่งเช้ามีคนพบศพ3ศพไหม้เป็นตอตะโก ศพหนึ่งอยู่ในซากกระท่อมที่ถูกไฟไหม้ อีก2ศพอยู่ที่กระท่อมร้างกลางทุ่งการตายของทั้งสามเป็นที่โจทย์ขานของคนในละแวกนั้นต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแต่ก็ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงนอกจากอาจารย์เข้มคนเดียว เรื่องปีศาจของขลังโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญาณบ้านหลังหนึ่งบนเนินเขาอันอุดมสมบูรณ์บัดนี้สองสามีภรรยากำลังนั่งเฝ้าอาการป่วยของผู้เป็นพ่อด้วยใบหน้าอันเศร้าหมอง อาการเพียบหนักเหลือเกินใจไม่ดีเลย แล้วเสียงอันแหบห้าวก็ดังขึ้น สิงห์เอ้ยเข้ามาใกล้ๆพ่อหน่อยสิ สิงห์รีบคลานเข้าไปหาพ่ออย่างรวดเร็ว มีอะไรเหรอพ่อ เอียงหูมาสิพ่อพูดดังไม่ได้เหนื่อยเหลือเกิน สิงห์รีบเอียงหูเข้าไปใกล้ๆริมฝีปากของผู้เป็นพ่อ บนหิ้งพระและเสาเรือนนอกชานบ้าน มีของขลังอยู่สองอย่าง ลูกจงเอาไปเก็บรักษาบูชาให้ดี แต่จำไว้ของขลังสองอย่างนี้ต้องแยกกันไว้คนละที่ อันหนึ่งไว้บนหิ้งพระ อีกอันหนึ่งไว้ที่เสาเรือน และให้อาหารสามมื้อบูชาอย่าให้ขาด ของขลังทั้งสองสิ่งจะให้คุณประโยชน์ต่อการทำไร่ทำนา พืชพันธุ์ทุกชนิดจะเจริญงอกงามทำให้ครอบครัวของเจ้ามั่งมีสีสุข จำคำพ่อไว้ให้ดี พูดเพียงเท่านั้นผู้เป็นพ่อก็หอบหายใจทีๆเสียงขาดหายเป็นห่วงๆ โอ้ยพ่อลาก่อน สิงห์ถึงกับผวาเข้ากอดร่างผู้เป็นพ่อไว้แน่น สี พ่อตายแล้ว โถพ่อไม่น่าด่วนจากเราไปเลย สิงห์จัดการงานศพของผู้เป็นพ่อเสร็จเรียบร้อย จึงพาครอบครัวลงมาปลูกบ้านอยู่ในพื้นที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ สิงห์นำเอาถุงของขลังทั้งสองชนิดเก็บรวมกันไว้บนหิ้ง เอาไว้บนนี้ก่อนก็แล้วกัน นับจากวันนั้นสิงห์และนางสีก็ช่วยกันพรวนดินปรับพื้นที่ทำการเพาะปลูกกันอย่างแข็งขัน เวลาผ่านไปนางสีและนายสิงห์ได้มีลูกชายคนหนึ่งอายุถึง6 ขวบ และบัดนี้นางสีก็กำลังท้องแก่ลูกคนที่สอง โทนเข้าบ้านกินข้าวเถอะลูก แล้วกลางดึกคืนนั้นที่เล้าไก่ของผู้ใหญ่บ้าน เอ๊ะ เสียงไก่ร้องดังผิดปกติ ก็มีคนมาขโมยไก่แน่เลย ผู้ใหญ่บ้านรีบฉวยไม้คมแฝกย่องลงบันไดบ้านไปทันที เดี๋ยวเถอะพ่อจะตีให้ขาลากเชียว ผู้ใหญ่บ้านพยายามเพ่งสายตาฝ่าความมืดไปที่เล้าไก่ นั่นมันผู้หญิงนี่หว่า ผมยาวๆ ผู้ใหญ่บ้านจึงตะโกนออกไป เฮ้ย อีนางหนู เอ็งมาทำอะไรในเล้าไก่ของข้าวะ จะขโมยหรือไง หญิงผู้นั้นค่อยๆหันมาทางผู้ใหญ่บ้าน แต่อะไรกันนั่น <laughs> ดวงตาของหญิงผู้นั้นเป็นประกายวาววับ นั่นมันไม่ใช่คนแล้ว ผู้ใหญ่บ้านรีบเอามือกุมพระเครื่องที่คอ พร้อมกับพึมพำคาถา โอม โอม หญิงผู้นั้นถึงกับถอยหลังกรูดไปยืนชะงักงัน แล้วจึงหันหลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่บ้านมองตามหญิงผู้นั้น มันวิ่งไปทางบ้านไอ้สิงห์นี่หว่า ตามไปดูดีกว่า ผู้ใหญ่บ้านรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็หลบไปหลังต้นไม้ใหญ่ นั่นนางปีศาจมันวิ่งเข้าไปในบ้านไอ้สิงห์ ต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแน่ๆเลย พรุ่งนี้ค่อยหาโอกาสเล่าให้ไอ้สิงห์ฟังดีกว่า เช้าวันรุ่งขึ้น สิงห์เว้ย สิงห์ ลงมานี่หน่อย ข้ามีธุระจะคุยด้วย ไม่นานสิงห์ก็เดินลงมาด้วยใบหน้าอันเศร้าหมอง ผู้ใหญ่มีธุระอะไรกับฉันเหรอ เออ มีเรื่องสำคัญมากว่ะ และผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเองให้สิงห์ฟังโดยละเอียด ข้าเห็นมันวิ่งเข้ามาในบ้านเองจริงๆ เป็นไปได้เหรอ ตอนนี้ฉันก็กำลังกลุ้มใจ สีเป็นอะไรไม่รู้ผอมซูบซีดเชียว อ๋อ ให้ข้าขึ้นไปดูอาการหน่อยได้ไหม แล้วที่เตียงของนางสี นี่มันไม่ใช่อาการป่วยของคนธรรมดานี่นะ พอนางสีหันมาเห็นผู้ใหญ่บ้าน นางก็รีบหลบสายตาโดยเร็ว สิงห์ เอ็งออกไปข้างนอกกับข้าก่อนเถอะ ครับผู้ใหญ่ ที่นอกชานบ้าน สิงห์คนที่นอนบนเตียงนั่นน่ะไม่ใช่นางสีเมียเองหรอกนะ รู้ไหม สิงห์ถึงกับเบิกตากว้าง อะไรกันผู้ใหญ่ จริงๆนะ ที่นอนน่ะ มันเป็นผี ทันใดนั้นเสียงเรียกก็ดังขึ้นภายในห้องของนางสี พี่สิงห์ พี่สิงห์จ๋า อ๋อจ๋า พี่อยู่นี่ แล้วสิงห์ก็รีบเดินเข้าไปในห้อง พี่สิงห์ ฉันอยากกินของคาวๆ ได้สิ เดี๋ยวพี่จะไปหาปลามาให้กิน ไม่ ฉันไม่กินปลา ฉันอยากกินไก่สดๆ ฮะ กินไก่สดๆ มันชักยังไงยังไงซะแล้วเว้ย จากนั้นสิงห์ก็รีบตรงไปยังบ้านผู้ใหญ่โดยเร็ว ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่า มีอะไรเหรอสิงห์ หน้าตาตื่นมาเชอะ ผู้ใหญ่ฉันเชื่อแล้ว สิงห์ต้องถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงแน่ๆ เราจะทำยังไงกันดีล่ะ เอาละเรื่องนี้ไม่ต้องวิตก ข้าพอมีอาคมติดตัวอยู่บ้าง เดี๋ยวขอเตรียมของที่ต้องใช้ทำพิธีก่อน ผู้ใหญ่บ้านจัดเตรียมของเสร็จก็มุ่งตรงไปยังบ้านนายสิงห์อีกครั้ง เอ้า มันหายไปไหนแล้ว แล้วเสียงผู้ใหญ่บ้านก็ดังขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมา ช่วยข้าจัดเครื่องบูชาก่อนดีกว่า ผู้ใหญ่บ้านมองหาที่ตั้งขันน้ำมนต์เขาหันไปหันมาอยู่พักใหญ่ บนหิ้งนี่แหละ แต่รู้สึกว่าจะมีของวางอยู่ที่นี่ด้วยสิ ผู้ใหญ่บ้านเอื้อมมือไปหยิบลงมา ถุงอะไรวะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าโทนลูกชายคนโตของนายสิงห์วิ่งขึ้นบ้านมาพอดี เอาไปเล่นดีกว่า ถุงอะไรก็ไม่รู้ เจ้าโทนหยิบถุงของขลังใส่กระเป๋ากางเกงแล้ววิ่งลงจากบ้านไปเล่นตามประสาเด็ก และที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งกำลังมีงานแต่งงานอย่างสนุกสนาน ไอ้ทอง เอ็งเอาไส้หมูนี่ไปล้างสิ นายทองล้างไส้หมูแล้วก็ใส่อ่างไว้ เสร็จแล้วยกไปให้พ่อครัวดีกว่า นายทองหันมาดูที่กะละมัง แต่แล้ว อ้าวเฮ้ย ไส้หมูหายไปไหนหมด นายทองหันมองไปรอบๆกาย พี่สาว เห็นใครมาเอาไส้หมูไปบ้างมา นายทองแทบล้มทั้งยืน เมื่อหญิงผู้นั้นหันมา ในขณะที่เธอกำลังเคี้ยวไส้หมูอย่างอร็ดอร่อย เฮ้ย ช่วยด้วย ผีปอบ หญิงผู้นั้นฉวยไส้หมูได้ก็รีบวิ่งไปที่บ้านของสิงห์โดยเร็ว และข่าวผีปอบก็แพร่สะพัดไปโดยเร็ว ทุกคนจึงมุ่งตรงมาที่บ้านของสิงห์เป็นจุดเดียวกัน อ้าวนั่นน่ะ ผู้ใหญ่กำลังทำอะไรไปดูกันดีกว่าเร็ว วิญญาณร้ายสิงร่างนางสีนอนเงียบอยู่บนเตียง โดยมีเสียงอันเกรี้ยวกราดของผู้ใหญ่บ้านหวาดดังลั่น นางผีร้าย เอ็งมาจากไหน นางปีศาจร้ายยังนอนนิ่ง ผู้ใหญ่บ้านเลยฟาดขมับด้วยไม้เรียวอย่างแรง โอ้ย ข้าเจ็บแล้วเว้ยไอ้บ้านี่ ทันใดนั้นนางผีร้ายก็โดดพรวดลุกขึ้น ไอ้ผู้ใหญ่บ้านอยากรู้นักหรือว่าข้ามาจากไหน เอาละ ข้าจะแสดงร่างจริงให้ดู พูดจบก็มีควันพุ่งออกมาจากปากของนางสีแล้วกลุ่มควันก็กลายเป็นร่างของปีศาจร้าย นี่ไงร่างที่แท้จริงของข้า <laughs> พวกเอ็งไม่มีวันทำอะไรข้าได้หรอกไอ้ผู้ใหญ่บ้านคาถากระจอกกระจอกของเอ็งไม่มีทางสยบข้าได้หรอก ข้าโกรธแล้วเว้ยต่อไปข้าจะกินคนให้หมดทั้งหมู่บ้านเลยพวกเอ็งเตรียมตัวตายได้แล้ว ทุกคนที่ได้ยินนางผีร้ายพูด ต่างก็พากันวิ่งหนีอย่างอลหม่านเฮ้ยเปิดแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้วส่วนยายเฒ่าคนหนึ่งไม่รู้จะหนีไปไหนจึงปีนขึ้นต้นไม้ โอ้ยจะไปไหนดีล่ะเรา ยายเฒ่าปีนขึ้นไปบนต้นไม้ บังเอิญโจงกระเบนไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ จึงทำให้ผ้าถุงที่แกนุ่งอยู่หลุดออกจากร่าง ว้ายตาเถนร่วงลงสู่พื้นดินและเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าโทนวิ่งกลับมาบ้านผ้านุ่งของยายเฒ่าจึงครอบหัวเจ้าโทนพอดี เอาถุงนี้ไปคืนพ่อดีกว่ามันคงจะมีความสำคัญเฮ้ย ทันใดนั้นก็เกิดไฟลุกท่วมร่างของนางผีร้าย โอ้ยพวกเอ็งรู้ได้ยังไงว่าต้องเอาผ้านุ่งผู้หญิงครอบของขลังสองสิ่งนั้น ข้าจึงจะหมดอำนาจ สิงห์รีบวิ่งออกมานอกบ้านก็พบว่าเจ้าโทนถูกผ้าถุงนุ่งยายเฒ่าคลุมหัวอยู่ พ่อนี่ถุงอะไรไม่รู้หนูเก็บได้บนบ้านน่ะ อ๋อเป็นเพราะเราลืมคำเตือนของพ่อนี่เอง จึงเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูนขอบคุณครับ